สวัสดีค่ะแล้วก็ในเกม Scary Teacher นะคะเราก็มาเริ่มต้นนะคะ ให้เรา นี่ รอไปหนึ่งหรอก โทรศัพท์ โทษหน้าจอนะหน้าจอค้างหน้าจอค้าง
ไม่ฉันอยากเดี๋ยว ฉันจะไปกินฉันจะไปอ่านหนังสือแล้ว
โอ้ยครูกำลังอ่านหนังสือ เดี๋ยว หน้าไปหันหน้าไป
ฉันอยากกินอันนี้ไงบัวลอยใส่ จับแหนมซอยกันกิน กินบัวลอยแล้วก็ชิมซีเรียล มันเข้ากันไหมดูกัน ไอ้ อะไรเนี่ยเค็มฉายเค็มปี แกนะแกเด็กป้า นั่ง
ยังไงก็แกล้งครูสำเร็จนะคะ เราก็ มาแกล้งครูกันอีกนะคะ ครู ไปดูการไปแกล้งคุณครู
ใช่หลังจากดูเรื่องซีเรียลโอ้คิมปีดูทีวีแก้เครียดกว่า
ออกยังไงเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
เก็บไปเก็บไปเก็บไป ดาวดาวให้เราดาวให้เราเนี่ยหาค้อนมาทุบทีวี นะคะหาค้อนมาทุบทีวี ไปได้ดาวมาแล้วเอาไว้เดา แต่จับดักไว้อยู่ เฮ้ย ครูอยู่ในนี้คุณครูอยู่ในนี้ มีคนโดดทางหน้าต่าง ยิงซะเลย
นั่นใครมานั่นน่ะ
โอ๊ย แฉลงได้ไหมแฉลงได้ไหม ไปจ้าไปจ้า คุณครูเขาจะมานะคะ ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน แอบดูคุณครูแอบดูคุณครูแอบดูคุณครู ครูดูทีวีสนุกนะคะคุณครูมิตรดี
แกเด็กไฟสองแก แกมาอะไรเนี่ยฮะเด็กบ้าแกนะแกแกนะแก ไม่ฉันตบไม่ฉันจับเลยไม่ฉันจับเลยเด็กไส้สองเด็กไส้สอง ไอ้ เด็กบ้าเด็กบ้า เด็กบ้า
นี่สะสมที่เราทำนะคะ ไปดูกัน
โอ้ย
No! What happened to my TV?
เด็กสองนี่แกจริงเหรอ
My favorite show was about to start.
แกนะแก โอ้ยเด็กพ่อแม่ไม่สอน
What should I wear to the masquerade party?
ไป
Of course, <laughs> I can look good in everything.
ฝีเท้าฝีเท้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า
I'm definitely the best chef in the world.
กรรไกรอยู่นี่กรรไกรอยู่นี่โอ้โหพี่ลืม
เฮ้ยทำอาหารชงๆดีกว่า ใส่เค้กเข้าไป ครูน่าจะอยู่ชั้นบนนะคะ ตัด วิ่งหนีปุ๊บวิ่งหนีเข้าไปวิ่งเข้าไป อุ้ย ฉันจะไปดูเสื้อที่ไหนฉันจะไปดูเสื้อที่ไหนว่ามีใครทำอะไรเสื้อฉันบ้าง ไปดูกัน หยิบอะไรไม่ได้สักอย่างไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ครูหนีคุณครูเร็วเร็ว เออนี่
No!
ว้ายนี่แกไอเด็กบ้า
No! My favorite dress!
พ่อไม่สั่งสอนตัด
No, no,
เสื้อฉันโอ้โหร้องไห้เลย
no!
อ๋อ ยังไงครูก็แกล้งเด็กนะครับฉันเอาคืนบ้างๆเลยครับที่ครูแกล้งแกล้งอ่ะ ฉันไม่ได้แกล้ง แต่ครูก็นมยานี่อ่ะจะยังไงเนาะโอ้ยใครบอกแกนมยาเขาเรียกว่าหย่อนยาเล็กน้อยอย่างนั้น
ยังไงของคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ